บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดใครมีหกข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทดูเลยตัวคุณได้ไหม วันที่หนึ่งมีนาคมครับใครที่มีหกข้อนี้คุณจะได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่ได้เงินตรงนี้มาเช็คไปพร้อมกันนะครับคุณจะต้องมีหกข้อนี้เรียกได้ว่าต้องมีทุกข้อถึงจะได้เงินในส่วนตรงนี้ครับ มาดูกันว่าคุณจะได้หรือเปล่าครับเริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งครับคุณเนี่ยจะต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่นะครับโดยการได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ตรงนี้เนี่ยก็คือคุณจะต้อง ในทำการลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเนี่ยคุณต้องลงทะเบียนผ่านด้วยตรวจสอบคุณบัตรก็ต้องผ่านอุทธรณ์ผล ก็ต้องผ่านนะครับรวมถึงการยืนยันตัวตนเนี่ยคุณต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จสิ้นอะไรทุกอย่างให้ผ่านสำเร็จให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือเรื่องที่สำคัญมากๆการลงทะเบียนผ่านตรวจสอบคุณบัตรผ่านอุทธรณ์ผลผ่านยืนยันตัวตนผ่านนะครับถ้าผ่านครบทุกอย่างตรงนี้จัดว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่แล้วถ้าจะให้ชัวร์มั่นใจจริงๆคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ในรุ่นรุ่นนี้คือการใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับหากคุณมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับยืนยันตัวตนอะไรผ่านเรียบร้อยหมดแล้วก็แสดงว่าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่แบบสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถึงจะเรียกว่าผ่านหมดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ครับในกรณีถ้าเกิดลงทะเบียนผ่านตรวจสอบบัตรผ่านก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือว่าถ้าตรวจสอบบัตรไม่ผ่านเนี่ยคุณต้องอุทธรณ์ผลให้ผ่านนะครับ แล้วก็มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ยืนยันตัวตนนะครับลงทะเบียนตรวจสอบบัตรยืนยันตัวตนลงทะเบียนตรวจสอบบัตรถ้าไม่ผ่านอุทธรณ์ผลยืนยันตัวตนผ่านก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนี่คือข้อหนึ่ง ข้อที่สองนะครับการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมครับเผื่อใครยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับก็คือยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส ส่วนต่อมาครับข้อที่สองคือรู้และจำรหัสพินที่อนุมัติจ่ายเงินให้ได้นะครับตรงนี้ข้อนี้เนี่ยอาจฟังดูเหมือนง่ายนะครับแต่มีคนผิดพลาดตรงนี้จริงๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากจำรหัสพินที่จ่ายเงิน ไม่ได้นะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ได้มันใช้เงินไม่ได้เลยนะครับนั้นเนี่ยต้องหา การจำให้อะไรเรียบร้อยให้ได้ถ้าจำไม่ได้ก็ไปตั้งค่าใหม่นะครับโดยยืนยันตนใหม่ค่ากรุงไทยออมสินธกสได้หมดแล้วก็ จำให้ได้นะครับถึงจะได้ในส่วนตรงนี้ นี่คือในส่วนของข้อที่ สองนะครับรู้และจำรหัสพินที่อนุมัติจ่ายเงินให้ได้ครับ ข้อที่สาม มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินนะครับทำให้ใช้เงินได้ ข้อนี้สำคัญมากๆครับการที่คุณมีบัตรประชาชนใบใหม่ พกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินเนี่ย สำคัญมากๆอย่างที่ผมบอกว่าทุกครั้งที่ใช้เงินคุณจะต้องใช้บัตรประชาชนซึ่งในกรณีนี้แทนว่าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในการใช้สิทธิ์ก็ต้องพกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินนะครับ โอเค ข้อที่สี่ครับ เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ ที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนมีนาคม หกเจ็ด นะครับ จะมีกลุ่มกลุ่มนี้ ที่จะได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับ ในเดือนมีนาคม หกเจ็ด หากคุณเป็นกลุ่มนี้นะครับ ก็จะได้ตรงนี้ครับ ซึ่งได้เงินซื้อสินค้าด้วย นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับ รู้วิธีว่าเงินแต่ละชนิดเนี่ยใช้แตกต่างกันนะครับ อ่ะเมื่อกี้ข้อที่สี่เพิ่มเติมด้วยถ้ากลุ่มที่เคยได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เคยได้เงินมาก่อนนะครับ ก็ยังคงได้รับอยู่ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้คุณนะครับ ว่าเงินเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะได้นะครับ โอเค ข้อที่ห้านะครับ รู้ว่าเงินแต่ละชนิด ที่ได้เนี่ยวิธีใช้ต่างกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเงินที่ได้เนี่ยสำหรับเงินที่ได้ในวันที่หนึ่งมีนานะครับ จะมีสามส่วนคือสามร้อยแปดสิบแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ โดย ตรงนี้นะครับจะง่ายมากๆก็คือสามร้อยคือเงินซื้อสินค้าร้านธงฟ้า แปดสิบนะครับ แปดสิบเนี่ยคือเงินนะครับที่คุณ ได้นะครับในการ ใช้ก๊าซหุงต้มนะครับซึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยก็คือมีนาคือแปดสิบบาทต่อสามเดือนก็คือตั้งแต่มกรากุมภาและมีนาคือเดือนสุดท้ายนะก็ยังคงได้รับอยู่หากคุณยังไม่เคยใช้แล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบคือเงินค่าเดินทางนะครับเมื่อนำยอดสามอันนี้มาบวกกันทั้งหมดจะได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซึ่งเงินตรงนี้ครับก็จะเงินที่คุณได้ คือคุณต้องรู้ครับว่าเงินแต่ละอย่างใช้แตกต่างกันเงินสามร้อยเนี่ยก็ต้องใช้ในร้านธงฟ้าประชารัฐเงินแปดสิบก็ต้องใช้ในการหุงต้มไม่สามารถปนกันได้ปนกันคือผิดกฎนะครับแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบใช้สำหรับการเดินทาง โดยเงินตรงนี้จะเข้าให้คุณนะครับทุกคนที่ผ่านตามที่ผมได้บอกนะครับทั้งหกข้อนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเดี๋ยวมีอีกข้อหนึ่ง อ่ะพอคุณได้ครบตรงนี้ก็เตรียมใช้ได้เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทในวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนี้นั่นเองครับนี่คือข้อห้า แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือในส่วนของข้อที่หก คือคุณจะต้องไม่เคยทำผิดกฎ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนเลยการที่คุณทำผิดกฎ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สินใช้เงินผิดประเภทเอาเงินซื้อก๊าซหุงต้มไปซื้อสินค้า เอาเงินก๊าซหุงต้มไปแลกเงินสด เอาเงินในส่วนตรงอื่นไปทำตรงอื่นนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย จะเป็นสิ่งที่พลาดกันเยอะนะครับและนี่ก็คือ หกข้อนะครับที่สำคัญมากๆเพียงคุณมีหกข้อนี้คุณจะได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทตามที่ผมได้เล่าให้ฟังสามร้อยแปดสิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบ อย่างที่ผมบอกสามร้อยก็ใช้ซื้อสินค้าร้านธงฟ้าแปดสิบก็ใช้ซื้อก๊าซหุงต้มนะครับหากคุณยังเหลืออยู่แล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบใช้ในส่วนของค่าเดินทาง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล รถไฟ รถไฟเดินทางข้ามจังหวัดได้แล้วก็ รถทัวร์รถตู้บางที่นะครับรถสองแถวบางอันก็สามารถใช้ได้ครับซึ่งกรณีที่คุณต้องใช้รถสองแถวในการเดินทางในจังหวัดของคุณนะครับไม่ว่าจังหวัดคุณมีหรือเปล่าก็ลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับผมจะได้ทราบด้วยนะครับว่าจังหวัดของคุณเนี่ยมีรถสองแถวมีการเดินทางเป็นอย่างไรบ้างครับอยากจะทราบจากทุกคนเหมือนกันว่ามันเดินทางสะดวกไหมมันได้ใช้เงินตรงนี้เนี่ยสะดวกแค่ไหนอะไรยังไงนะครับลองเล่าให้ผมฟังหน่อยผมอยากจะรู้มุมมองจากทุกท่านเหมือนกันนะครับนี่คือในส่วนของข้อที่ หกนะครับผมสรุปให้ชัดเจนง่ายๆอีกครั้งละกันทั้งหกข้อที่คุณจะต้องมีเพื่อจะได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทในวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับโดยคุณต้องลงทะเบียนผ่านตรวจสอบบัตรผ่านหากตรวจสอบบัตรไม่ผ่านต้องอุทธรณ์ผลผ่านแล้วก็ยืนยันตนต้องผ่านด้วยนะครับ และการยืนยันตนก็ทำตามที่ผมบอกข้อที่สองครับรู้และทำจำรหัสพินให้ได้ หกหลักอะครับจำให้ได้ทุกครั้งที่ใช้เงินต้องใช้ สามครับมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินหากไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ไม่พกไปมันใช้เงินไม่ได้ครับต้องพกไปทุกครั้งที่ใช้เงิน สี่ครับเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับที่ได้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนมีนาคมหกเจ็ดแล้วก็เป็นกลุ่มที่เคยได้เงิน ในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนแล้วนะในเดือนก่อนไม่ใช่เป็นใช้สิทธิ์ครั้งแรกก็ได้นะในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็รู้ว่าเงินแต่ละชิ้นที่ใช้แตกต่างกันไม่ใช้ปนกันนะครับเพราะว่าสำคัญมากใช้ผิดประเภทเนี่ยโดนโดนยกเลิกบัตรได้เลยนะครับแล้วก็ หกครับไม่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือใช้เงินให้ถูกประเภทไม่แลกเป็นเงินสด เพียงเพียงแบบนี้นะครับคุณก็จะได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อเนื่องยาวๆไปเรื่อยๆนะครับออกงบประมาณมาแต่ละปีก็ได้ไปเรื่อยๆได้เงินอย่างต่อเนื่องไม่มีพลาดเลยครับนี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านติดตามรับชมสวัสดีครับ